สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมพามา DIY เปลี่ยนประตูรั้วไม้เก่าๆนะครับ ให้เป็นประตูเหล็กเก๋ๆนะครับ ตรงนี้เนื่องจากไม้เก่ามันผุพังโดนแดดโดนฝนนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นเหล็กเพื่อความสวยงามแล้วก็แข็งแรง ตามยุคตามสมัยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับ จากการ วัดเหล็กนะครับ ระยะห่างแต่ละช่องนะครับ เพราะว่า ความห่างอาจจะห่างกันมิล2มิลนะครับ เวลาเราตัดเหล็กไปนะครับ มันจะใช้ไม่ได้นะครับ บางทีมันยาวเกินไปหรือสั้นเกินไปนะครับ จะทำให้เราทำงานเชื่อมยากนะครับ ผมก็เลยต้องตัดทีละชิ้นนะครับ เพื่อไปเทียบแต่ละช่องแล้วก็เขียนเลขกำกับนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราเป็นการทำงานจากเฟรมหรือกรอบเดิมของประตูเก่านะครับ เราไม่ได้ขึ้นชิ้นงานใหม่ ผมว่าจริงๆแล้วถ้าเราขึ้นชิ้นงานใหม่มันอาจจะง่ายกว่านี้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากประตูผมมันยังกรอบยังดีอยู่นะครับ ดูจากเหล็กยังแข็งแรงแล้วก็หนาอยู่นะครับ เหล็กที่ผมใช้วันนี้นะครับ เป็นเหล็กขนาดกล่องเหล็กกล่อง 1 นิ้วนะครับ หนา 1.2 นะครับ บางมากๆนะครับ 1.2 มิลนะครับ ก็ การเชื่อมมือใหม่แบบผมพวกนี้ก็ต้องตั้งไฟให้ดีนะครับ แล้วก็เชื่อมแนวตั้งแบบนี้ มันจะค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าน้ำเหล็กมันจะไหลย้อนลงมานะครับ ผมก็ตอนแรกก็เชื่อมไม่ติดนะครับ แต่ว่ามันก็พอทำไปนะครับ ชิ้นที่2เราเริ่มรู้แล้วว่าเราต้อง ดึงน้ำเหล็กย้อนหลังมาโยกซ้ายโยกขวานะ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ ผมก็เลยอยากให้ทุกท่านนะครับที่ ชอบงาน DIY นะครับ แล้วก็ ตัดสินใจนะครับ ซื้อเครื่องมือแบบผมนะครับ ผมซื้อทีละชิ้นนะครับ เครื่องมือเริ่มจากตู้เชื่อมลูกหมูตัวเล็กๆนะครับ แล้วผมก็เริ่มมีชิ้นงานชิ้น2ชิ้นนะครับ ซึ่งการทำงานเรื่อยๆแบบนี้เราจะเกิดทักษะนะครับ แล้วก็ เราก็จะทำเป็นในที่สุดแหละครับ เพราะว่าช่างแต่ละคนที่เขาเริ่มต้นเขาก็เริ่มจากไม่เป็นนะครับ ส่วนนี้ผมก็ใช้ ทำเป็นตัววัดระยะนะครับ ห่างกันช่องละ10เซนนะครับ ใช้เศษเหล็กมาทาบนะครับ แล้วก็ เพื่อตอนเราก่อนเราเชื่อมนะครับ เราจะได้เอาตัวนี้ไปทาบเพื่อเป็นระยะแต่ละช่องจะได้เท่าๆกันนะครับ ถึงแม้ไม่เป๊ะ 100% แต่ว่าถ้าดูด้วยตาเปล่ามันก็เท่ากันนะครับ โอเค มันทำให้เราทำงานเร็วยิ่งขึ้นนะครับ เนี่ยครับ ผมก็จะทาบไปเรื่อยๆนะครับ ทาบแต่ละส่วนนะครับ ช่องที่1เสร็จแล้วผมก็ไปทาบต่อๆไปเรื่อยๆ ผมจะกระจายออกไปนะครับ ทางซ้ายทางขวาเท่าๆกันนะครับ เพราะว่าผมวัดไว้แล้ว หลังจากผมเชื่อมชิ้นงานด้านบนเสร็จนะครับ ผมถึงค่อยเริ่มรื้อในส่วนของไม้ที่ผุพังออกไปนะครับ เพราะว่า ทำไมผมถึงไม่รื้อก่อนนะครับ เพราะว่าผมกลัวว่าผมเชื่อมไม่ทันแล้วประตูผมมันจะโล่งนะครับ พอผมเชื่อมเสร็จถึงตรงนี้ผมมั่นใจแล้วว่าผมสามารถทำต่อได้นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจรื้อ ไม้ออกเลยนะครับ เพื่อเปิดช่องทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ ส่วนด้านบนตรงนี้ผมวางแผนไว้ก็คือจะเป็นช่องเหล็กแบบนี้เลยนะครับ เพื่อเปิดให้ลมแล้วก็อากาศถ่ายเทนะครับ ส่วนด้านล่างผมมีไม้ฝาเชล่านะครับ ที่ผมเคยซื้อไว้อยู่นะครับ แพ็คหนึ่ง หน้า 8 นิ้วนะครับ มีในแพ็คมี 5 แผ่นนะครับ จริงๆผมใช้แค่ 4 แผ่นนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวทุกท่านจะเห็นนะครับว่าไม้แต่ละช่องนะครับ ผมก็จะ ตรงโครงนะครับสำหรับยิงไม้ฝาผมจะ ห่างกันนะครับ จากด้านบนนะครับ เว้นระยะ 2 ช่องนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องรับ แรงอะไรมากนะครับ แล้วก็ เรายิงแบบช่องเว้นช่องนะครับ ผมไม่ได้ยิงถี่ขนาดนั้นนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ก็รองพื้นด้วยสีกันสนิมนะครับ สีน้ำมันสนิมแดงนะครับ ก็ตรงนี้เป็นสีเก่าที่มีอยู่แล้วเหมือนกันนะครับ ที่บ้านก็ไม่ได้ซื้อนะครับ ก็เลยเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็จะลงพื้นทั้งหมดเลยนะครับ รองพื้นทั้งหมดเลย ครับ ครับหลังจากทาสีรองพื้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้เตรียมไม้ฝาเชล่าที่ว่าไว้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากไม้ฝาเชล่าที่ผมมีนะครับ มันจะยาวเกินช่องเหล็กที่ผมมีนะครับ ก็ต้องตัดเศษออกด้านหนึ่งนะครับ ประมาณ 10 เซนนะครับ ก็ ตัดออกแล้วก็เอาไปยิงเรียงขึ้นไปนะครับ จากด้านใต้เดี๋ยวมีผู้ช่วยนะครับ ผู้ช่วยถือจับด้านในนะครับ ก็ผมค่อยๆยิงนะครับ จากแผ่นล่างขึ้นไปด้านบนนะครับ โดยแผ่นสุดท้ายเนี่ยขอบเขาจะเกินมาอยู่ประมาณสัก 5 เซนนะครับ ผมก็ต้อง เอาไม้แผ่นนั้นนะครับ ก็เอาลูกหมูนะครับ มาตัดออกทางยาวนะครับ ตัดออก 5 เซนเพื่อไม่ให้ไม้มันทับกันนะครับ มันจะไม่สวยงามเนาะ ก็ตรงนี้ผมก็ยิงนะครับ ด้านข้างผมจะยิง 2 ช่องเลยนะครับ แต่ตรงกลางนี่ผมจะยิงเว้นๆไว้นะครับ เพราะว่ามันแค่นี้มันก็อยู่แล้วครับสำหรับตรงนี้ ก็ผมไม่ได้มีสว่านแบตนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ ใครที่ยังไม่มีความจำเป็นต้องใช้สว่านแบตนะครับ ก็ซื้อสว่านตัวเล็กๆนะครับ สว่านไฟฟ้านี่แหละครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปทำงาน outdoor หรือไม่ได้ไปทำงานในจุดที่ไม่มีไฟเนาะ ก็ใช้แบบนี้แล้วก็ซื้อหัวไขควงนะครับ ดอกไขควงมา ใส่ซะนะครับ แล้วก็ยิง เวลายิงก็กดค่อยๆนะครับ กดทีละ 10% 5% นะครับ เพื่อไม่ให้ หัวน็อตเรารูดนะครับ ก็ช่วยได้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้สว่านแบตให้มันจะมีในเรื่องของค่าความเสื่อมของแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้บ่อยๆนะครับ มันก็พังได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ใช้แบต สว่านเล็กๆแบบนี้นะครับ ก็สะดวกดีครับสำหรับที่ที่มีปลั๊กไฟก็ทำงานแทนกันได้นะครับ ก็นี่ก็ถึงแผ่นสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ผมว่า มันจะซ้อนทับกันนะครับ ตอนนี้ผมยิงไปก่อนนะครับ แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวผมเอาไปตัดต่อนะครับ แล้วก็ไปทำสีนะครับ ครับยิงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็เอามาลงสีนะครับ สีที่ผมใช้นะครับ จะเป็นสีทากระเบื้องมุงหลังคานะครับ ตรงนี้เป็นสีเศษเหลือๆนะครับ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นรูน็อตนะครับ ที่เขายิงแผ่นไม้ผุๆที่ผมรื้อออกไปนะครับ มันเป็นรูผมก็เลยเชื่อมปิดนะครับ แต้มปิดไว้ ด้านในนะครับ ผมก็ใช้สีทาสลับนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ลงสีเต็มที่นะครับ ก็จะทาสลับ รองไว้ก่อนนะครับ ให้ดูว่าเห็นลักษณะว่าประตูเสร็จเรียบร้อยมันจะออกมาลักษณะไหนนะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเหลือทางขวานะครับ ประตูเล็กยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่ได้ทำไม่ใช่ไม่เสร็จนะครับ ผมยังไม่ได้เริ่มทำ ก็ผมกลัวว่าผมจะทำ ไม่เสร็จนะครับ เวลาเราทำงานคนเดียวนะครับ เราต้องประเมินก่อนว่าเราทำได้ทีละกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ ค่อยๆทยอยทำไปนะครับ อย่าไปพึ่งไปรื้อในส่วนที่เราคิดว่าเรา ควบคุมไม่ได้นะครับ ตรงนี้ ครับนี่ก็วันถัดมานะครับ ผมก็เลยเริ่ม ตัดตรงส่วนของกรอบประตูเล็กนะครับออกนะครับ เพื่อจะเอาลงมาทำข้างล่างนะครับ เนื่องจากว่ามันน่าจะทำงานง่ายกว่านะครับ แล้วก็ ประตูผมมันตกด้วยครับ เปิดยากผมก็เลยจะถือโอกาสตั้งประตูเข้าไปใหม่นะครับ ตั้งองศาใหม่เนาะ ครับ ส่วนนี้ผมจะใช้เป็นเหล็กฉีกนะครับ ปิดแต่ละช่องด้านล่างด้านบนนะครับ ส่วนด้านบนเดี๋ยวผมจะเว้นช่องไว้นิดนึงนะครับสำหรับ เปิดประตูหรือว่าล้วงหยิบของหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีช่อง สำหรับเปิดกุญแจเล็กด้านล่างนะครับ ผมก็จะเว้นช่องไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เหล็กขีกที่ผมเคยซื้อไว้นะครับ เหลือๆจากการทำโต๊ะนะครับ ก็วัดแล้ว ระยะมันจะพอดีถ้าผมตัดเว้นนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสตรงนี้ว่าเว้นช่องตรงกลางไปด้วยนะครับ ส่วนเหล็กขีกผมจะไม่ใช้การเชื่อมนะครับ ผมคิดว่าตรงนี้มันอยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็มันเจอทั้งแดดทั้งฝนนะครับ เกิดวันหนึ่งมันเป็นสนิมขึ้นมานะครับ เราจะได้รื้อออกง่ายๆนะครับ ผมก็เลยใช้การ ยิงแผ่นเหล็กแผ่นนะครับ เป็นเฟรมด้านนอกครอบเหล็กขีกทีหนึ่งนะครับ มันจะล้างกันไว้นะครับ โดย 1 เส้นนะครับ จะยิงน็อต2ตัวนะครับ 1 เส้นผมไม่เชื่อมติดกันนะครับ ก็คือผมจะยิงน็อตครอบเอาไว้นะครับ ก็ถือเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่หลายๆท่านก็แนะนำนะครับ แล้วก็หลังจากนี้เราก็ไปทำสีนะครับ ก็ถ้าอยากให้สวยนะครับ ก็อาจจะแต้มมุมก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้ ก็ทำสีเสร็จก็ผมก็ว่ามันก็โอเคอยู่นะครับ ตรงนี้ คือลงแค่สีกันสนิมอย่างเดียวนะครับ ลงบางๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองตั้งดูนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าบางส่วนผมอาจจะไม่ได้ถ่ายไว้นะครับทุกท่าน ครับผมก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่า 90% นะครับ เพราะว่าผมยังต้อง ทำสีประตูอยู่นะครับ ตอนนี้ผมขอจบคลิปที่การ เชื่อมเหล็กแล้วก็ทาสีรองพื้นนะครับ เป็นประตูตีว่า 90% แล้วกันนะครับ ยังไงก็ทุกท่านนะครับที่ดูถึงตรงนี้ยังไงก็ฝากขอบคุณทุกการติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ